ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้นะครับผมก็มีเป็น ก๊อกน้ำนะครับเป็นก๊อกน้ำที่ผมใช้ในส่วนของตัวท่อ PVC ทำนะครับตัวนี้นะครับมันก็จะมีในส่วนของตรงปลายเนี่ยมันเป็นท่อนะครับที่ผมได้ทำการตัดออกนะครับตัดออกให้เหลือแค่นี้นะครับแล้วผมก็มีการทากาวไว้นะครับ เวลาผมที่จะทำการเหมือนต่อสายหรืออะไรพวกนี้นะครับผมก็จะต่อเข้าไปไม่ได้นะครับมันก็คากับไอตัวท่อตรงที่ปลายตัวนี้อยู่นะครับวันนี้ผมก็เลยว่าจะมาทำการถอดท่อนะครับผมที่ติดกาวนะครับทำการถอดออกนะครับผมโดยการที่ผมจะใช้กาวทาท่อนะครับผมนี่ อันนี้ผมก็ใช้ในส่วนของกาวทาท่อนะครับอันนี้กาวทาท่อผมก็เริ่ม ที่จะเหนียวนะครับมันก็ใกล้ที่จะหมดนะครับแต่ก็สามารถที่จะเอามาทาได้นะครับผม ก็ใช้ทาเข้าไปนะครับในบริเวณของตรงที่เราจะเอาถอดออกนะครับผม ก็ใช้กาวนะครับกาวทาท่อนี่นะครับทาเข้าไปเลยนะครับผม นี่นะครับพอเราทาเสร็จนะครับผม ไฟแช็กเลยนะครับนี่นะครับใช้ไฟแช็กนะครับจุดเลยนะครับ ตัวกาวทาท่อนี่นะครับเขาสามารถที่จะติดไฟได้นะครับผม นี่นะครับใช้ทำการจุดไฟแช็กนะครับให้ไฟมันเข้าไปในท่อด้วยนะครับผม เพื่อที่ให้ตัวท่อเนี่ยมันได้อ่อนตัวนะครับ อันนี้ผมก็ลมค่อนข้างที่ว่าจะแรงเลยนะครับก็อาจจะจุดติดๆดับๆนะครับผม ผมว่าเดี๋ยวผมต้องไปหาจุดที่หลบลมสักแป๊บหนึ่งนะครับลมแรงมากเลยนะครับ นี่นะครับผมอันนี้ผมก็ไปจุดไฟนะครับเอาเข้าไปหลบลมมาแล้วนะครับอันนี้ผมก็จุดมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็โดยการลนไฟเนี่ยเราก็ต้องหัน ให้ตัวไฟมันลุกเข้าไปในท่อด้วยนะครับผมเพื่อให้ทางด้านในเนี่ยมันได้อ่อนตัวด้วยนะครับได้ตัวท่อเนี่ยอ่อนตัวด้วยนะครับ แล้วพอเราว่าเราลนเสร็จหรือว่าพอแล้วเนี่ย ถ้าตัวท่อนี่มันน่าจะร้อนน่าจะอ่อนตัวนะก็เอามาใช้นี่ครับผมใช้เป็นครีมนะครับ บิดนะครับบิดตัวท่ออย่างนี้เลยนะครับหมุนแล้วก็บิดออกมาเลยนะครับ นี่นะครับออกแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับง่ายๆนะครับผม สำหรับการถอดท่อที่ทากาวนะครับผม แค่นี้เองนะครับ ออกแล้วเรียบร้อยอันนี้ก็จะเป็นพวกคราบกาวนะครับ คราบกาวที่มันมีรอยไหม้รอยอะไรนะครับ ก็หาอะไรขูดๆออกมานะครับถ้าไม่นั้นเดี๋ยวมันจะแข็งนะครับ เพราะเผื่อเวลาบางทีที่เรา จะต่อท่อหรือสวมอะไรเข้าไปใหม่เดี๋ยวมันจะติดๆนะครับเราก็ขูดๆออกให้หมดเลยนะครับ แค่นี้เองนะครับการถอดท่อนะครับที่ทากาวนะครับก็ใช้ตัวกาวทาท่อนี้นะครับ ในการถอดออกเลยนะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับผม สามารถที่จะ นำท่อมาใช้งานได้ต่อนะครับ อันนี้ก็ลองหาเป็นตัวท่อมาสวมดูนะครับก็สามารถที่จะ ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับผม แค่นี้เองนะครับผม สำหรับการถอดท่อนะครับ ที่ทากาวนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ไปพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ